สวัสดีครับนักเรียนขอต้อนรับเข้าสู่ห้องเรียนวิทยาศาสตร์สวทนะครับผมครูรามติวารีครับ
ผมครูนพเก้าสาแก้วครับ
เรามาพบกันในเรื่องของการเคลื่อนที่แบบวงกลมโดยเริ่มต้นจากการฝึกทักษะจากตัวอย่างแล้วก็โจทย์ปัญหาทั้งหลายนะครับเดี๋ยวคุณครูนพเก้าจะมีตัวอย่างมาให้พวกเราได้ลองทำดูครับ
ครับผม จากตัวอย่าง 7.7 นะครับ โจทย์มีอยู่ว่าแท่งไม้นะครับแท่งนี้ครับมีมวล 0.3 กิโลกรัมผูกด้วยเชือกและทำให้เคลื่อนที่เป็นวงกลมบนโต๊ะ ลื่นนะครับ ด้วยความเร็วคงตัวก็คือ v เนี่ยมีค่าเท่ากับ 1.6 เมตรต่อวินาที และเชือกนะครับมีความยาวคือ 0.6 เมตร
ซึ่งความยาวเชือกก็ทำหน้าที่เป็นรัศมีของการเคลื่อนที่นั่นเองนะครับ
ตามรูป รัศมีนะครับ โจทย์หาครับก็คือจงหาแรงตึงเชือกก็คือ
นักเรียนลองคิดเองก่อนครับติ๊กตอกติ๊กตอกนะครับลองคิดดูนะครับว่า มีค่าเท่ากับเท่าไหร่นะครับ ก่อนอื่นก็คือแรงตึงในเส้นเชือกนักเรียนคงคุ้นแล้วนะครับว่า มันจะมี2ทิศ แล้วแต่เราพิจารณานะครับ
ครับผม
นะ สำหรับทิศที่เข้าหาจุดศูนย์กลางมันก็คือหมุดเนี้ยออกแรงดึงตัววัตถุให้เคลื่อนที่เป็นวงกลมนะครับในทางกลับกันวัตถุเองก็ดึงตัวหมุดนะครับก็คือทิศทางออกไปนะครับเพราะฉะนั้นเราพิจารณาเฉพาะแรงนี้นะครับเป็นแรงที่พิจารณาในข้อนี้นะครับ
ครับผม
เรามาดูครับ
จากตัวอย่างนะครับจาก Free Body Diagram ของ <coughs> วัตถุก้อนนี้นะครับก็คือ T ทำหน้าที่เป็นแรงเข้าสู่ศูนย์กลางนะครับ สำหรับ ทิศทางในแนวแกน y นะครับก็คือเราจะได้ว่า n มีค่าเท่ากับ mg
เหตุผลก็คือวัตถุไม่มีการขึ้นลงในแนวแกน y สมดุลนะครับเพราะฉะนั้นจากกฎข้อที่1ของนิวตันก็คือซิกมา
ครับผม
Fy มีค่าเป็น0นะครับเพราะฉะนั้น
0
n ก็ลบกับ mg เท่ากับ0ก็ n เท่ากับ mg ไป
mg นั่นเองครับผมครับ เมื่อเราแทนค่านะครับก็คือแทน t เท่ากับ mv กำลัง2ส่วน r ซึ่งเป็นแรงเข้าสู่ศูนย์กลาง
เพราะว่า ตัว t เนี่ยทำหน้าที่เป็นแรงสู่ศูนย์กลางในกรณีนี้มันทำหน้าที่เป็นแรงศูนย์กลางนะครับ
แรงเข้าสู่ศูนย์กลาง ครับผม แล้วแทน ตัวแปรต่างๆที่โจทย์ให้มานะครับคือมวลมีค่า 0.3 นะครับความเร็ว 1.6 และรัศมีก็คือความยาวเชือกคือ 0.6 นะครับเมื่อคำนวณย้อนกลับออกมาเนี่ยเราจะได้ว่า t มีค่าเท่ากับ 1.28 นิวตันนะครับหรือถ้าปัดเป็นเลขกลมๆก็คือ 1.3 นิวตันนั่นเองครับ
ก็คือปัดมาเป็น 1.3 นิวตัน อันนี้คือแรงตึงในเส้นเชือกซึ่งทำหน้าที่เป็นแรงสู่ศูนย์กลางครับ เรามาดูลักษณะการเคลื่อนที่อีกแบบหนึ่งนะครับที่เป็นวงกลมก็คือการเคลื่อนที่เป็นรูปกรวยกลมนะครับก็คือวัตถุชิ้นนี้นะครับ มีมวล m มันถูกเหวี่ยงให้เคลื่อนที่เป็นรูปกรวยนะครับก็คือลักษณะนี้นะครับนะ แล้วเชือกยาวเท่ากับ L ทำมุมเซตากับแนวดิ่งในขณะนี้นะครับเพราะฉะนั้นสิ่งที่เราได้ก็คือตามที่เคยแนะนำไปแล้วก็คือเราต้องใส่แรงให้ครบก่อนนะครับซึ่งในกรณีนี้ก็คือมีแรง T นะครับกับมีแรง mg มีอยู่2แรงด้วยกันที่กระทำต่อวัตถุนะครับ คำถามก็คือนักเรียนลองถามตัวเองว่าควรจะ หาองค์ประกอบย่อยของแรงไหนระหว่าง T กับ mg นะฮะก็จะเจอคำตอบว่าก็รัศมีมันอยู่ในแนวนี้นะครับรัศมีอยู่ในแนวนี้เพราะฉะนั้นแรงที่อยู่ในแนวเดียวกับรัศมีหรือตั้งฉากเราไม่ต้องไปหาองค์ประกอบย่อยสิ่งที่หาองค์ประกอบย่อยคือตัว t ครับก็ได้ว่าในแนวแกน y ก็คือ t cos และในแนวเส้นรัศมีก็คือ t sin นะครับ นะ T sin เซตานะครับ เพราะฉะนั้นในการพิจารณาก็คือขณะที่มุมเซตาคงตัว มุมเซตาคงตัวนะฮะ วัตถุนี้ไม่มีการขึ้นลงในแนวแกน y เพราะฉะนั้นซิกมา fy มีค่าเป็น 0 สิ่งที่ได้ก็คือ t cos เซตาเท่ากับ mg สมการที่ 1 ครับนะ ผลรวมของแรงในแนวเส้นรัศมีนะครับก็คือมีแรงเดียวก็คือ t sin เซตาก็ต้องแสดงบทบาทเป็นแรงสู่ศูนย์กลาง คือมีค่าเท่ากับ mv square ส่วน r นี่คือสมการที่ 2 หากเราเอาสมการที่ 2 หารสมการที่ 1 สิ่งที่ได้ก็คือ tan เซตาตัวนี้ครับ tan ของมุมที่เชือกเอียงจากแนวดิ่งนะครับจะมีค่าเท่ากับ v square ส่วน rg นะฮะ r คือรัศมีนะครับ หรือถ้าแปลงเป็นตัวโอเมก้ามันก็คือโอเมก้า square r ส่วน g นะครับ หากมีตัวแปรที่เข้ามาเกี่ยวข้องนะครับนอกจากมี r แล้วถ้าบอกว่าตัวตำแหน่งของวัตถุนี้อยู่ต่ำกว่าจุดที่แขวนเนี่ยคือ h นะฮะไอตัว tan เซตาก็มีค่าเท่ากับ r ส่วน h นะครับ สิ่งที่ได้เป็นตัวสรุปอีกอันนึงคืออัตราเร็วเชิงมุมของวัตถุนี้จะมีค่าเท่ากับ square root ของ g หารด้วย h ก็คือขึ้นอยู่กับตัวตำแหน่งนี้ก็คือมันต่ำกว่าจุดที่แขวนเท่าไหร่นะครับอันนี้คือลักษณะเฉพาะที่ต้องการฝึกโจทย์ฝึกให้นักเรียนเนี่ยวิเคราะห์เป็นก็คือว่าใส่แรงให้ครบแล้วก็วิเคราะห์เป็นว่าเราหาองค์ประกอบย่อยของแรงยังไงมาดูตัวอย่างของลักษณะโจทย์แบบนี้จากคุณครูนพเก้าครับ
ครับผม จากตัวอย่าง 7.8 ครับผม โจทย์ไปอยู่ว่าวัตถุก้อน 1 มวล 0.2 กิโลกรัมแขวนด้วยเชือกเบายาว 1 เมตรนะครับ ตรงนี้คือความยาวคือ 1 เมตร
1 เมตรครับ
ครับผม ถูกแขวนให้เคลื่อนที่เป็นวงกลมในแนวระดับ นะครับ จนมีอัตราเร็วคงตัว ขณะนั้นวัดมุมเอียงกับแนวเส้นเชือกกับแนวดิ่งได้ 30 องศานะครับ โจทย์ถาม มี 3 ข้อครับ ก็คือ 1 แรงดึงเชือกก็คือแรงตึงเชือกแนวนี้ครับแนวนี้ครับก็คือ T ครับผม 2 อัตราเร็วของการเคลื่อนที่แบบวงกลมนะครับ 3 ความถี่ของการเคลื่อนที่แบบวงกลม
มี3คำถามด้วยกันนะครับ
ครับ มาดู free body diagram ของมันนะครับ เราจะได้ว่า <coughs> T ก็คือแรงตึงในเส้นเชือกครับ เมื่อแตกองค์ประกอบในแนวแกน x และแกน y นะครับ เราจะได้ว่าในแนวแกน y ในแนวแกน y เนี่ยมีค่ากับ t cos 3 t cos 30 องศานะครับผม
ในแนวแกนนี้ก็คือ t sin 30 นะครับแล้วก็มี
30 นั่นเอง ครับผม
mg อยู่ในแนวดิ่งนะครับ วัตถุไม่มีการขึ้นลงเพราะว่าโจทย์บอกแล้วว่ามุมเท่ากับ30 องศา
ถูกต้องครับ fix
fix นะฮะเพราะฉะนั้นซิกมา fy มีค่าเป็น0นะครับได้เลยครับ
เราจะได้ t cos 30 เท่ากับ mg นั่นเองครับ
อันนี้คือสมการแรกนะครับ
ส่วน t sin 30 จะทำหน้าที่เป็นแรงเข้าสู่ศูนย์กลางนั่นเองครับผม มาดูคำถามแรกครับ
อันนี้คือเป็นการหารัศมีก่อนใช่ไหมครับก็คือมี L นะครับแล้วก็มีรัศมีนะครับเพราะฉะนั้นถ้าเราจะหารัศมีเนี่ยในเทอมของ
รัศมีถูกต้องครับ
L ก็คือ หาประกอบย่อยของความยาวครับก็คือ L R เท่ากับ L sin เซตานะฮะหรือ
L sin เซตา
L sin 30 นั่นเองนะครับอันนี้คือรัศมีนะครับ
ครับผม โอเคนะครับจากคำถามแรกคือเราจะหาตัวแรงตึงเชือกก่อนนะครับเราก็ใช้สมดุลในแนวแกน y นั่นเองครับก็คือ
ครับก็คือ T cos 30 เท่ากับ mg เพราะฉะนั้นหา T ได้ครับ
mg นะครับ เรารู้ m เรารู้ cos 30เราก็หาค่า t ได้นะครับซึ่งจะมีค่าเท่ากับ 2.26 นิวตันนั่นเองครับผม
ครับหรือปัดมาก็คือเป็น
3 นิวตัน
2.3 นิวตันนะครับ
สำหรับการหา
ข้อขอ
อัตราเร็วขอไข่นะครับ เราก็รู้อยู่แล้วว่า t sin 30เนี่ยเป็นทำหน้าที่เป็นแรงเข้าสู่ศูนย์กลางนะครับผม
ทำหน้าที่เป็นแรงสู่ศูนย์กลางเพราะฉะนั้น FC ก็เท่ากับ mv square ส่วน r
ครับผม
T sin 30 ก็เท่ากับ mv square ส่วน r นะครับนะ ก็นำค่า t มาแทนค่านะฮะ
ครับผม จากก่อนหน้านี้นะครับเราได้ว่า t sin 30 เท่ากับ mv กำลัง2ส่วน r นะครับผม
แล้ว t cos theta เท่ากับ mg นะ
จับ 2สมการที่หารกันครับเราจะได้ว่า tan 30 เท่ากับ v กำลัง2ส่วน rg นะครับผม จากนั้นเราแก้สมการหา v นะครับแล้วก็แทนตัวเลขเข้าไปเราจะได้ v มีค่าเท่ากับ 1.68 เมตรต่อวินาทีหรือถ้าเลขกลมๆก็คือ 1.7 เมตรต่อวินาทีนั่นเองครับ
ครับ
ครับ สำหรับความถี่นะครับเรารู้เมื่อเรารู้ v นะครับเราใช้ความสัมพันธ์ v เท่ากับ
โอเมก้า r
โอเมก้า r โอเมก้านั้นมีค่าเท่ากับ2 pi f นะครับผม
ก็จับแทนค่าลงไป
จับแทนค่าลงไปย้ายสมการมาเราจะได้ f มีค่าเท่ากับ 0.53 ต่อวินาทีหรือ 0.53 เฮิรตซ์นั่นเองครับผม
ตอนนี้มาดูโจทย์ฝึกทักษะนะครับเนื่องจากว่าโจทย์นี้เราเอามาจากท้ายบทที่ 7 ของเล่มนี้เพราะฉะนั้นเราตัดมาข้อไหนเรายังคงข้อไว้เพราะว่านักเรียนเวลาไปดูแล้วจะให้ดูได้ว่าโจทย์นี้เป็นข้ออะไรของในหนังสือนี้นะเป็นบทสุดท้ายนะครับบทที่
ครับผม
7 นะครับ สำหรับคุณครูนพเก้าที่เตรียมมาก็คือเฉพาะบางข้อนะครับลองดูนะครับนะ
ครับจากแบบฝึกทักษะนะครับโจทย์มีอยู่ว่านะครับในการแกว่งชุดทดลองการเคลื่อนที่แบบวงกลมให้จุกยางเคลื่อนที่เป็นด้วยอัตราเร็วคงตัวในแนวระดับปรากฏว่าเนี่ยเชือกทำมุม 20 องศากับแนวระดับตลอดเวลา ถ้าขนาดน้ำหนักของขอเกี่ยว และน็อตมีค่าเท่ากับ 1.2 นิวตันจงหาครับ 1 กอไก่นะครับแรงสู่ศูนย์กลางของจุกยางและข้อขอไข่ความเร่งสู่ศูนย์กลางของจุกยางครับ
นักเรียนต้องระลึกไปถึงชุดการทดลองการเคลื่อนที่แบบวงกลมก็คือที่เป็นท่อ
ครับผม
PVC นะครับและมีเชือกผูกกับจุกยางแล้วเหวี่ยงให้เกิดการเคลื่อนที่เป็นวงกลม
ครับผม
ตัวเส้นเชือกเนี่ยเอียงทำมุมกับแนวระดับเป็นมุม 20 องศานะครับต้องนึกภาพอย่างนั้นนะครับนะ
ครับผม เทียบกับแนวระดับครับ ครับผม สำหรับ free body diagram ก็จะมีลักษณะอย่างนี้ครับ
อันนี้ก็คือรูปนะครับ
โดย จากรูปจากโจทย์นะครับคือมุมเซตาครับทำกับแนวระดับนะครับผม เมื่อเราแตกองค์ประกอบในแนวแกน x แกน y นะครับเราจะได้ว่า f sin 3 f sin 20 นะครับ
ก็คือมุมเซตาตัวนี้คือตัวนี้นะครับก็คือมุมนี้นะเท่ากับ 20 องศานะฮะ
หลังจากนั้นเมื่อเราแตกองค์ประกอบในแนวแกน x แกน y นะเราจะได้ว่า f sin 20 นะครับ อยู่ในแนวแกนแนวดิ่งนะครับและ cos
อยู่ในแนวดิ่งนะ แล้วก็ F cos 20 จะอยู่ในแนวเส้นรัศมี
20 ซึ่งทำหน้าที่เป็นแรงเข้าสู่ศูนย์กลาง
นะ จะทำหน้าที่เป็นแรงศูนย์กลางของการเคลื่อนที่ของจุกยางนะครับนะ
ครับผม จากโจทย์นะครับก็คือเขาให้หาแรงเข้าสู่ศูนย์กลางนั่นก็คือ f cos 20 องศานะครับ เมื่อเราแทน โจทย์เข้าไปนะครับเราจะได้ว่า fc มีค่าเท่ากับ 1.2 คูณกับ cos 20 องศาซึ่งจะมีค่าเท่ากับ 1.13 นิวตันนั่นเองครับ หลังจากนั้นเราจะมาหาความเร่งเข้าสู่ศูนย์กลางนะครับสิ่งแรกที่เรายังไม่รู้ก็คือมวลนะครับเราต้องมาหามวลก่อนมวลของลูกจุกยางนะครับ เราจะได้ว่า F
จากสมดุลในแนวแกน y
แกน y ครับ
นะจากสมดุลในแนวแกน y ก็คือซิกมา Fy เป็น0ได้ F sin 20 เท่ากับ mg นะครับเราสามารถหามวลได้นะครับนะมวลก็มีค่าเท่ากับตามตัวเลขนี้นะครับนะ
ได้ครับ ครับผม จากนั้นไปใช้กฎข้อที่2ของนิวตันนะครับ
ก็คือ FC เท่ากับ mac
MAC นะครับ
นะครับเพราะฉะนั้น AC ก็มีค่าเท่ากับ
เรา
FC ส่วนด้วย m นะครับนะก็ได้ออกมาเท่านี้นะ
ครับผมซึ่งจะมีค่าเท่ากับ 26.9 เมตรต่อวินาทีกำลังสองเอง
อันนี้ก็คือความเร่งสู่ศูนย์กลางนะครับของวัตถุชิ้นนี้ หรือปัดมาก็คือประมาณ 27 เมตรต่อวินาทีกำลังสอง
27
ไปข้อต่อไปเลยครับนะ
วัตถุมวล m เหมือนเดิมครับผูกกับเชือกเบาวางบนโต๊ะลื่นกลาง <coughs> ตรงกลางในเจาะรูไว้นะครับผมเอาเชือกคล้องผ่านรูและผูกกับมวล m ดังรูปนะครับ เมื่อมวล m เคลื่อนที่เป็นวงกลมด้วยอัตราเร็วคงตัวคือ 9.8 เมตรต่อวินาทีโดย m มีมวลเป็น 49 เท่าของ m เล็กนะครับถ้า m ใหญ่เนี่ยไม่เคลื่อนที่ขึ้นลงรัศมีของการเคลื่อนที่ของมวล m เล็กมีค่าเท่าใด
อันนี้คือสิ่งที่นักเรียนต้องเชื่อมโยงจากรูปนี้นะครับก็คือ m เล็กกำลังเคลื่อนที่เป็นวงกลมอยู่บนโต๊ะนะครับ m ใหญ่นะครับห้อยอยู่ข้างล่างนะครับเพราะฉะนั้น m ใหญ่ไม่มีการเคลื่อนที่นั่นก็คือแรงตึงในเส้นเชือก T จะเท่ากับ m ใหญ่ G นะครับอันนี้คือ m ใหญ่ G นะครับอันนี้คืออันที่1นะครับแล้วแรงตึงในเส้นเชือกตัวนี้มันก็มาปรากฏที่นี่ด้วย นะครับ นะ แล้วถามว่าแรงตึงในเส้นเชือกตัวนี้ทำหน้าที่เป็นอะไรนะครับโดยกำหนด m ใหญ่มีค่าเท่ากับ 49 เท่าของ m เล็กนะครับอันนี้คือเรื่องราวของโจทย์ฝึกทักษะข้อนี้ครับ
จากรูปนะครับเราจะเห็นว่า T ใหญ่ความตึงในเส้นเชือกเนี่ยจะทำหน้าที่เป็นแรงเข้าสู่ศูนย์กลางนะครับผม
ใช่ครับ
จากนั้นนะครับเรามาดูนะครับก็คือ T มีค่าเท่ากับ mg นั่นแสดงว่าเรารู้ว่าแรงเข้าสู่ศูนย์กลางมีค่าเท่ากับ m ใหญ่ g นั่นเองครับผม
ครับ
ครับผม เมื่อเราแทนค่านะครับลงไปเราก็จะสามารถคำนวณค่า รัศมีของการเคลื่อนที่ได้นะครับซึ่งมีค่าเท่ากับ 0.2 เมตรต่อวินาทีนั่นเองครับผม
2.0.2 เมตรนะฮะ
0.2 เมตรครับ
ก็คือรัศมีมีค่าเท่ากับ 0.2 เมตรอันนี้คือรัศมีของการเคลื่อนที่
ครับผม
นะครับต่อไปครับ
สำหรับข้อ 29 นะครับโจทย์มีอยู่ว่า วัตถุมวล 0.1 กิโลกรัมเคลื่อนที่เป็นวงกลมในแนวระดับด้วยอัตราเร็วและรัศมีเคลื่อนที่คงตัวเขียนกราฟความสัมพันธ์ระหว่างแรงสู่ศูนย์กลางกับอัตราเร็วเชิงมุมยกกำลังสอง ได้ดังรูปครับผม
ก็คือเขาเขียนกราฟมาให้เราเป็นกราฟระหว่างแรงสู่ศูนย์กลาง FC แกนตั้งนะครับ
กับอัตราเร็วเชิงมุม
กับอัตราเร็วเชิงมุมยกกำลังสองคือโอเมก้ายกกำลังสองเนี่ยอยู่ในแนวแกนนอนกราฟก็มาลักษณะหน้าตาเป็นอย่างนี้นะครับเนี่ย
กำลังสอง ครับผม โจทย์ถามว่ารัศมีของการเคลื่อนที่มีค่าเท่าใด
ทีนี้นักเรียนต้องเชื่อมโยง
ครับ
เมื่อไรที่มีกราฟเพราะว่าอันนี้คือเทอมที่2แล้วนะของมัธยมศึกษาปีที่4นักเรียนคงมีประสบการณ์แล้วว่าเมื่อไรมีกราฟจะต้องมีความสัมพันธ์มาจับคู่
ครับ
นะครับ เมื่อไหร่ที่มีความสัมพันธ์แล้วต้องเขียนกราฟก็คือสามารถที่จะ transform ไปได้นะครับเพราะฉะนั้นกราฟเนี่ยเป็นกราฟระหว่าง FC นะครับกับโอเมก้ากำลังสอง
ครับ
สิ่งที่นักเรียนต้องหยิบมาก็คือหาความสัมพันธ์มาจับคู่ และดูซิว่าสมการที่มีอยู่หรือความสัมพันธ์ที่มีอยู่เนี่ย กราฟออกมาเป็นเส้นตรงเพราะฉะนั้นลักษณะมันก็ต้องเป็นเชิงเส้น
ครับ เชิงเส้น
และลองจับดูว่า อะไรมีค่าเท่ากับเท่าไหร่เรามาดูกันครับ
ครับผม โอเคนะครับ จากความสัมพันธ์นี้ก่อนนะครับก็คือเรารู้ว่า FC เนี่ยมีค่าเท่ากับ m omega square r นะครับผมเมื่อเรา
ถ้า F แกนตั้ง FC แกนตั้งนะครับ FC นี่แกนตั้งนะครับ เมื่อไรที่มีกราฟของ FC แกนตั้ง กับ omega square แกนนอน
ครับ
นะ m กับ r เป็นค่าคงตัวนะครับ เพราะฉะนั้นเราก็มองว่ามันคือเหมือนกับ y เท่ากับ cx นะเพราะว่า omega square นี่คือ x นะครับ เพราะฉะนั้น y เท่ากับ cx นั่นก็คือกราฟเป็นกราฟเชิงเส้นหรือเส้นตรง โดย c ตัวนี้คือค่าของความชัน
ความชันของกราฟ
ซึ่งในกรณีนี้ความชันก็คือมวลคูณกับรัศมี ก็คือ 2 ตัวนี้คูณกันเนี่ยจะมีค่าเท่ากับความชันนะครับ
ซึ่งจากกราฟนะครับเราจะได้ความชันมีค่าเท่ากับ1/4นิวตัน วินาทีกำลัง2ต่อเรเดียนกำลัง2
ก็คือเป็นจุดตัดนะถ้าเราดู อย่างนี้นะครับ
ย้อนกลับไปดู
นะ จุดตัดก็คือแกนตั้งที่เป็นจุดตัดนะครับ ก็คือตรงนี้นะแกนตั้งก็คือ3นะ แล้วแกนนอนก็คือ 12 นะครับ เพราะฉะนั้นพอเราแทนค่าตัว slope หรือความชันนะครับเนี่ย
ลงไปนะครับแล้ว
ก็จะมีค่าเท่ากับ m คูณกับ r นะครับ
เมื่อเรารู้ค่ามวลนะครับแล้วก็โยกสมการหา
เท่ากับ1/4นะครับ
r ได้มีค่าเท่ากับ 2.5 เมตรนั่นเองครับผม
เมตรนะครับก็คือ r มีค่าเท่ากับ 2.5 เมตรนะครับ เรามาดูโจทย์ฝึกทักษะข้อต่อไปนะครับ
ครับ โจทย์มาอยู่ว่านะครับถนน
ข้อ 32 นะครับนะ
ข้อ 32 ครับถนนโค้งราบเส้นหนึ่งมีรัศมีความโค้งคือ250 เมตรเมื่อพื้นถนนแห้งอัตราเร็วสูงสุดที่รถทำได้ก็คือและขับขี่ปลอดภัยนะครับมีค่าเท่ากับ80 กิโลเมตรต่อชั่วโมง ในวันที่ฝนตกนะครับอัตราเร็วสูงสุดที่รถสามารถเข้าโค้งได้มีค่าเท่ากับ40 กิโลเมตรต่อชั่วโมงนะครับ สัมประสิทธิ์ความเสียดทานสถิตระหว่างล้อรถกับพื้นถนนเนี่ยขณะที่ฝนตกเป็นร้อยละเท่าไหร่ในกรณีที่เป็นพื้นแห้งครับผม
ขณะที่ฝนตกนะแล้ว ก็คือค่าปกตินะครับก็คือฝนไม่ตกนะครับเป็นกี่เปอร์เซ็นต์เรามาดู
ครับผม ครับผม เมื่อเราพิจารณาจาก free body diagram นะครับก็คือแรงเสียดทานจะทำหน้าที่เป็นแรงเข้าสู่ศูนย์กลางนั่นเองครับผม ครับเมื่อเราแทนนะครับแรงเสียดทานนะครับเท่ากับ mu n เท่ากับ mv กำลัง2ส่วน r
ก็คือ FC เนี่ยมีค่าเท่ากับ mu n นะครับแล้วก็มีค่าเท่ากับ mv square ส่วน r ในแนวดิ่งรถไม่มีการขึ้นลงในขณะที่กำลังเลี้ยวโค้ง เพราะฉะนั้น n ก็มีค่าเท่ากับ mg นะครับ ก็ได้ว่ามิว mg นี่มีค่าเท่ากับ mv square ส่วน r ครับ
โอเคนะครับเราจะได้ความสัมพันธ์นะครับก็คือ
เนี่ย
mu g เท่ากับ v กำลัง2ส่วน r นะครับ เรามาเทียบ2กรณีนะครับในกรณีที่ถนนตกถนนแห้งนะครับก็คือ
ถนนแห้งก่อนถนนสภาวะของถนนแห้งนี่คือเราเรียกเป็นมิวหนึ่งนะครับ
มิว1 แล้วก็ฝนตกก็เป็นมิว2เองครับผม
โอเค
เมื่อเปรียบเทียบ
เป็น 2 สมการนะครับเป็น 2 สมการนะครับ
สมการและมาหารกันนะครับเราจะได้ว่า
มิว2 ส่วนด้วยมิว 1 มีค่าเท่ากับตามตัวเลขนี้ก็คือ
มิว 2ต่อมิว 1 เนี่ยมีค่าเท่ากับ ตามตัวเลขนี้ครับผม
นะครับเนี่ย ตัดกันเรียบร้อยก็ได้เป็น 1 ส่วน 4เพราะฉะนั้นมิว 2มีค่าเท่ากับ1 ส่วน4ของมิว1นะครับ
1 ส่วน 4 เท่านั่นเองครับผม 25% หรือ 25% นั่นเองครับผม
นะทีนี้ทำเป็นเปอร์เซ็นต์หรือร้อยละก็คือคูณร้อยเข้าไปก็ได้เป็น มิว2มีค่าเท่ากับ 25% ของมิว 1นะครับอันนี้คือข้อ
ของมิว 1 ครับ
32 นะครับต่อไปครับ
โอเคนะครับ
นะ โจทย์ฝึกทักษะข้อที่ 12 เป็นโจทย์ท้าทายนะครับนะเรามาดูครับ
12 นักเรียนคนหนึ่งทำการทดลองเคลื่อนที่เป็นวงกลมนะครับโดยใช้เชือกผูกกับจุกยางและแกว่งให้เคลื่อนที่เป็นวงกลมในแนวระดับ น้ำหนักของจุกยางทำให้เชือกอยู่ในแนวไม่อยู่ในแนวระดับและจุกยางอยู่ห่างจากท่อ PVC คือ 0.8 เมตรดังรูป
อันนั้นคือจากรูปนะจากรูปที่เห็นอยู่นะครับก็คือว่าในแนวราบนะฮะก็คือ
ครับผม
0.8 เมตรและในแนวดิ่งเนี่ยจากปลายของท่อ PVC ลงมา 0.1 เมตรนะครับและกำลังเคลื่อนที่เป็นวงกลมนะครับมีน็อตห้อยอยู่นะครับนะ
ครับผม โจทย์ถามครับจุกยางจะแกว่งด้วยอัตราเร็วกี่เมตรต่อวินาที
ต่อ ติ๊กตอกติ๊กตอกนักเรียนลองดูครับว่าสมการที่เข้ามาเกี่ยวข้องและการหาองค์ประกอบย่อยของแรงเนี่ยควรจะต้องหาองค์ประกอบย่อยของแรงอะไรบ้างนะครับนะลองมาดูครับ
ครับผม โอเคนี่ก็คือลักษณะของ Free Body Diagram นะครับผม
ก็คือมีแรง T มีแรง mg
ครับ
เราต้องหาองค์ประกอบย่อยของตัวแรง T ก่อนก็คือแตกหาองค์ประกอบย่อยของ T ในแนวดิ่งกับแนวราบนะครับ แล้ว วัตถุไม่มีการขึ้นลงแนวแกน y ก็คือซิกมา Fy มีค่าเป็น 0 ก็ได้ T cos เซตาเท่ากับ mg
mg นั่นเอง
ส่วน T sin เซตาก็ทำหน้าที่เป็นแรงสู่ศูนย์กลางนะครับ
เข้า เราศูนย์กลางใช่ครับ
ในขณะเดียวกันเรามีตัวระยะทางตามแนวดิ่งกับแนวราบอยู่นะครับเพื่อที่จะใช้ในการหาฟังก์ชันตรีโกณของมุมเซตาได้นะครับโอเคครับ
ครับผม โอเค เมื่อเราแทนค่านะครับคือเราจะได้ว่า t sin theta เท่ากับ mv กำลัง2ส่วน r หรือเป็น fc นั่นเองครับผม
อันนี้คือสมการที่1นะครับนะ
ครับผม แล้วก็ t cos theta มีค่าเท่ากับ mg ครับผม
mg สมการที่2นะครับ
เมื่อจับ 2 สมการหารกัน
ถ้ามาหารกันก็ได้ tan เซตาเท่ากับ v square ส่วน rg ครับ
ครับผม
นะ
เมื่อแทนตัวเลขเข้าไปนะครับเราจะได้ว่า v มีค่าเท่ากับ 7.92 เมตรต่อวินาทีนั่นเองครับผม
7.92 เมตรต่อวินาทีอันนี้คืออัตราเร็ว
ครับ
ของตัววัตถุนี้นะครับ
หรือถ้าปัดเป็นกลมๆก็คือ 8 เมตรต่อวินาที
โอเคครับ
โอเคข้อต่อมาครับลูกกลมเหล็กมวล 0.4 กิโลกรัมผูกไว้ด้วยเชือกเบาปลายข้างหนึ่งตึงไว้กับที่ แกว่งเชือกเพื่อให้ลูกเหล็กเคลื่อนที่เป็นวงกลมเป็นเคลื่อนที่เป็นวงกลมในแนวระดับ
เป็นรูปกรวยนั่นแหละนะฮะเป็นลักษณะกรวยนะครับ
ครับผม มีรัศมีคือ 0.49 เมตรโดยที่อัตราเร็วเชิงมุมมีค่าเท่ากับ 4.0 เรเดียนต่อวินาทีดังรูปครับผม
อันนี้คือโอเมก้านะครับ
โจทย์ถามครับขณะนั้นแรงตึงของเส้นเชือกมีค่าเท่าใด
แรงดึงของเส้นเชือกนะครับมีค่าเท่ากับเท่าไหร่นะครับในขณะนั้นนะครับ โอเคครับ
ครับผมนี่คือ Free Body Diagram นะครับและ
พร้อมทั้งใส่มุมนะครับ
ครับ
ก็คือให้เชือกเนี่ยเอียงทำมุมกับแนวดิ่งเป็นมุมเซตานะครับ
ผม เหมือนเดิมเราจะได้ว่า T sin theta ทำหน้าที่เป็นแรงเข้าสู่ศูนย์กลางนะครับและ
แล้ว T cos เซตาก็เท่ากับ mg
mg ครับผม
นะครับ
เราก็จะได้
สองสมการนี้นะครับ
ครับผม
สมการที่หนึ่งก็คือ T sin เซตาเท่ากับ m omega square r เนื่องจากโจทย์บอกโอเมก้ามาให้เรานะครับ
ใช่ครับ
นะแล้วสมการที่2ครับ
ครับผม
นะก็คือ T cos เซตาเท่ากับ mg เมื่อเข้าสมการเสร็จ T ก็ได้ตัวหายไปนะครับก็ได้ตัว tan เซตาเท่ากับ omega square r ส่วน g ฮะจับแทนค่านะครับ
ก็มีค่าเท่ากับ4ส่วน5นั่นเองครับ
นะ
เมื่อเราวาดรูปสามเหลี่ยมนะครับเพื่อหาด้านที่3นะครับเราจะได้มีค่าเท่ากับรูท41นั้น cos theta ก็มีค่าเท่ากับ5ส่วนรูท41นั่นเองครับ
ครับ ครับ
ครับผม
นะครับ
ต่อมาครับเราจะหา t นะครับจาก t cos theta เท่ากับ mg นะครับผมเราแทนค่า cos theta เข้าไปเราสามารถแก้สมการหา t มีค่าเท่ากับ
5.02 นิวตันหรือปัดมาก็คือ 5 นิวตันนั่นเอง
5.02 นิวตันนั่นเองครับ 5 นิวตันเองนะครับผม
และนี่ก็คือโจทย์ฝึกทักษะในตอนนี้ครับนักเรียนต้องไปฝึกทักษะเพิ่มขึ้นโดยการหาโจทย์มาทำมากขึ้นเรื่อยๆนะครับ